ไฟเขียว เยียวยานักเรียนนักศึกษา นักเรียนรับ สองพัน นักศึกษาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครม.ไฟเขียว บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนักเรียนนักศึกษา ครม.เห็นชอบในหลักการมาตรการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการให้ความช่วยเหลือประชาชนระยะเร่งด่วนตามมติ ครม.เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกสิบสี่ สำหรับภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนในระบบการศึกษาไทย สนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ผู้ปกครอง สองพัน บาทนานคหนึ่งคน จัดสรรค่าใช้จ่ายให้สถานศึกษา เพื่อช่วยจัดการเรียนรู้